กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ สปอร์ตพัท กับผมโบ๊ทพิทยารัตน์แสงทองดี อาร์เซน เวนเกอร์นายใหญ่เดอะกันเนอร์ ยืนยันจอมทัพทีมชาติเยอรมันมีกำหนดกลับคืนสู่สนามในสัปดาห์หน้า หลังจากที่มีปัญหาบาดเจ็บที่ข้อเท้า อ๋อ เมซุตโอซิลใช่ไหม มีปัญหาบาดเจ็บที่ข้อเท้าอะนะ มันมีอาการอักเสบ แต่เขาจะพักไม่กี่วันหรอก เดี๋ยวเขาจะกลับมาช่วยทีมได้แล้วล่ะ อ๋อ ส่วนอเล็กซิสนะนะ สภาพร่างกายเขาว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่มันก็มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ เจเลยคิดว่าไม่อยากจะเสี่ยงอ่ะ กลัวเขาเจ็บซ้ำอีก อ๋อใช่ การซื้อปีเตอร์เช็คอะนะ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากสำหรับเจเลยล่ะ เพราะเจประเมินฝีมือของออสปีน่าเขาไว้สูงมาก แต่ได้เห็นการประเมินของปีเตอร์เช็คอะ เจคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะนะ เขาไม่น่าจะตกต่ำขนาดนั้น ในเกาะอังกฤษนะด้วย แต่สุดท้ายเจ๊ก็เลยตัดสินใจว่าเจ๊จะต้องซื้อเขา ใช่ มันเป็นการดิวที่ชัดเจนนะนะ พอเจ๊รู้ว่ามันต้องเกิดขึ้นเจ๊ก็รีบทำเลยล่ะ เจ๊ไม่ยอมปล่อยโอกาสนี้ไปง่ายๆหรอก เพราะเจ๊คิดว่ามันไม่น่าจะผิดพลาดสำหรับเจ๊ โอเค เจ๊ขอไปสั่งเสื้อนะ มีใครจะสั่งเสื้อกับเจ๊ไหม อ่า ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เมื่อมีอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อนึกถึงยาธาตุตาเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผม สายการบินคาที่แปซิฟิก แม้จะถึงที่หมายสาย แต่ก็ตายพร้อมกัน ผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตาสามแม่ครัวหัวป่า ไข่เจียวธรรมดา หมายังไม่แดก ปลาสลิดบางบ่อ บางบ่อก็ไม่ใช่ปลาสลิด ถ้าหากว่าถูกใจก็ขอให้กดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ข้างๆ อย่าลืมกดกันนะครับ ขอบคุณครับ